สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณ ตึกไทย พี บี เอส นะครับ หลังจากที่ ชาวบ้านจะนะนะครับ ได้รับการปล่อยตัวจากบชนปสนะครับ หรือกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เองชาวบ้านจะนะก็มีการมารวมกลุ่มกันที่บริเวณด้านหน้าตึกไทย พี บี เอส เพื่อ พูดคุยกับทางด้านทนายนะครับ เรื่องของตัวคดีในวันนี้นะครับทางด้านทนายสอครับวันนี้เป็นไงบ้างครับภาพรวม
ก็คือจริงๆแล้ว ต้องบอกว่าเสียความรู้สึก เพราะว่าจริงๆเมื่อคืนเนี่ยมีการเจรจากันพยายามที่จะคิดว่า รัฐบาลน่าจะเข้าใจชาวบ้านนะคะ กลายเป็นว่าก็ดูไม่เข้าใจแล้วก็ผลที่ออกมาก็คือแจ้งข้อหาเพิ่มในตอนเช้าและ ก็ดำเนินคดีทุกคน ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราไม่ไม่คาดหมายว่าเขาจะเล่นขนาดนี้นะคะ อ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือชาวบ้านก็แต่จริงๆต้องบอกว่ากำลังใจชาวบ้านดีมาก นะคะทั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนละจนถึงเมื่อเช้าก็กำลังใจดี และเขาก็พร้อมที่จะสู้ ในเมื่อรัฐบาล บีบให้เขาสู้ขนาดนี้เขาก็เท่าที่ฟังคือเขาก็พร้อมที่จะสู้ เพื่อที่จะปกป้องบ้านเกิด แล้วก็จริงๆก็คือปกป้องชีวิตของตัวเองอะค่ะ
เอ่อแล้วในส่วนของคดีความครับ ตอนนี้ทางเราก็เริ่มมีการประสานงานกับศูนย์ทนายความเอ่อเรื่องของการจัดคดีเนี่ยครับมีมีแนวโน้มไปในทางไหนบ้างครับ
ก็คือทางคดีเนี่ยค่ะก็คง ทีมทนายเนี่ยก็จะมีทีมจากมูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชนกับมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อม แล้วก็จะมีน่าจะเป็นทนายเครือข่ายจากศูนย์ทนายความ เพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะ ซึ่งก็ คงต้องเตรียมข้อมูลกัน เพราะว่าเราจะต้องเตรียมข้อมูลให้เสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบ ตามที่ตำรวจนัดให้ชาวบ้านมารายงานตัว ต่อตำรวจนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เราก็ไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะส่งฟ้องต่ออัยการหรือไม่อย่างไร แต่เท่าที่ตำรวจแจ้ง เขาบอกว่าเขาจะส่งฟ้องให้อัยการเพื่อให้อัยการส่งฟ้องภายในปีนี้ นะคะ แต่ว่าเราก็คาดหวังว่า อัยการจะ เห็น ว่าความเป็นธรรมอยู่ตรงไหนและประโยชน์สาธารณะที่จะ มาฟ้องคดีนี้มันอยู่ตรงไหนยังไงนะคะ ก็คิดว่า ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีกระบวนการที่จะต้องถูกตรวจสอบ แล้วก็ มีการร้องขอความเป็นธรรมจากชาวบ้านแน่นอนค่ะ
เอ่อในส่วนที่วันนี้เองก็มีทางด้านสสจากพรรคฝ่ายค้านอย่างคุณรังสิมันต์โรมมา ทางด้านคุณรังสิมันต์โรมได้มีการพูดว่าเดี๋ยวจะนำเรื่องของเอ่อชาวบ้านจะนะเนี่ยยื่นเข้ากรรมาธิการในส่วนของเราเองเรามองว่าการนำเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการนี้ครับมันจะช่วยเรื่องของทางออกได้จริงหรือไม่ครับ
คือ ตัวเองมีความเชื่อว่ากลไก ที่ไม่ใช่กลไกกระบวนการยุติธรรมนะคะเป็นกลไกที่สำคัญในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ นะคะก็คือการที่จะ <coughs> มีการพูดคุยและเป็นเวทีให้กับชาวบ้านในการที่จะนำข้อมูลมาเสนอ <coughs> ต่อรัฐบาลแล้วก็ผู้ตัดสินใจโครงการนะคะแล้วคิดว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยจริงๆกรรมาธิการที่มีส่วนเกี่ยวข้องในหลายๆภาคส่วนเนี่ยอาจจะต้องร่วมกันคิดแล้วก็ดูให้มันครบทุกประเด็นเพราะว่าประเด็นเรื่องจะนะเนี่ยไม่ได้มีประเด็นเดียวมีทั้งเรื่องผังเมือง มีทั้งเรื่องที่ดินทั้งเรื่องทรัพยากรวิถีชีวิตนะคะ แล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วยแล้วจริงๆประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลไปพูดในต่างประเทศเยอะแยะไปหมดว่าตัวเองเนี่ยเป็นประเทศที่ประกาศใช้แผนปฏิบัติการชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนเนี่ย มาเป็นประเทศแรกของเอเชีย แต่สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกเลยว่า รัฐบาลมีความจริงใจในการประกาศแผน อาจจะเป็นเพียงแค่การเอาหน้า สร้างความเชื่อมั่นกับต่างประเทศแต่ในความเป็นจริงในทางปฏิบัติไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยค่ะ
อืมเอออย่างเมื่อประมาณปีที่แล้วที่พูดถึงเรื่องข้อตกลงที่มีการยื่นให้เอ่อฝ่ายรัฐบาลนั้นไปทบทวนเรื่องของโครงการนิคมจะนะครับแล้วเออเหมือนเหมือนทางด้าน เอ่อ คนที่มารับเรื่องคุณ ขออภัย
ธรรมนัส
อ่าใช่ครับขออภัยครับเอ่อคุณธรรมนัสเขาเห็นมีการโพสต์ข้อความว่าเขาเองก็ยังเป็นเอ่อไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรแล้วแต่ว่ายังมีความเป็นห่วงเป็นใยชาวจะนะเอออันนี้มุมมองของ
อืมค่ะ
เอ่อตัวทนายเองแล้วก็ชาวจะนะที่เขามองว่ายังไงบ้างครับ
คือสำหรับชาวบ้านยังไม่ได้ถามนะคะแต่ถ้ามองในส่วนตัวเนี่ย คือ การเมืองเนี่ยต้องไม่เล่นกัน คือต้องไม่เล่นการเมือง การเมืองต้องเป็นเรื่องความจริงใจต้องเป็นเรื่อง คอมมิตเมนต์เมื่อมีข้อตกลงแล้วมันควรต้องทำตาม แต่ว่าที่ผ่านมาสิ่งที่ชาวบ้านเจอก็คือไม่ได้ทำตามข้อตกลงแล้ว ยังทำเรื่องอื่นที่จะทำให้เห็นว่าเขาพยายามที่จะผลักดันโครงการให้เกิดขึ้นให้ได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างยิ่งเพราะว่า ได้ดูข่าวที่ทางท่านประยุท่านประวิตรได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านที่ขึ้นมาชาวบ้านไม่ได้ขึ้นมาเพื่อเรียกร้องจะผลักดันให้ มีการรับฟังความคิดเห็นหรืออะไรอย่างที่ท่านเข้าใจแต่ว่าเป็นเรื่องของการที่ชาวบ้านมาเรียกร้องว่า เอส อี เอ ที่เรียกร้องกันไปเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนี่จะเกือบสองปีแล้วนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ปีเดียว ปรากฏว่ายังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยยังไม่มีพัฒนาการอะไรทั้งสิ้นเพียงแค่ตั้งคณะกรรมการยังไม่เริ่มทำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านมาขอไม่ใช่เป็นเรื่องเรื่องการเร่งรีบอะไรเลย นะคะสิ่งที่ชาวบ้านมาทวงถามเป็นเรื่องคอมมิตเมนต์ที่รัฐบาล มาตกลงไว้กับชาวบ้านและชาวบ้านก็เลยกลับไปอย่างมีความหวังแต่กลายเป็นว่าความหวังที่เขามีเนี่ยมันไม่เห็น แสงปลายอุโมงค์เลยค่ะ
อืม แล้วตอนนี้ก็มีการเอ่อสรุปภาพรวมเรื่องของความคืบหน้าว่าหลังจากนี้เราจะเอาไงต่อในเมื่อทางเอ่อเจ้าหน้าที่ก็มีการออกเงื่อนไขว่าห้ามชุมนุมในลักษณะเดิมอีกและอย่างนี้เอ่อตัวชาวบ้านเองเขา ยืนยันต่อว่าจะสู้ต่อไหมหรือว่าจะมีการปฏิบัติเรื่องของการจัดกิจกรรมเพื่อเรียกร้องเรื่องของโรงงานจะนะยังไงต่อบ้างอะครับ
ชาวบ้านก็คงจะสู้ต่อค่ะสิ่งที่เขายืนยันก็คือว่า เขามาเพื่อเรียกร้องให้มันเกิดการแก้แก้ไขปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังยืนยันสู้ต่อส่วนเรื่องกระบวนการวิธีการจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งซึ่งจริงๆในความเห็นส่วนตัวในเรื่องการตั้งเงื่อนไขเนี่ยก็ไม่เคยเห็นด้วยกับการตั้งเงื่อนไขแบบนี้นะคะเพราะว่าการตั้งเงื่อนไขแบบนี้เป็นการ ขัดขวางต่อเสรีภาพ แล้วก็สิทธิเสรีภาพคือสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการที่จะรวมตัวรวมกลุ่มแล้วก็ในการชุมนุมแล้วจริงๆเนี่ยไอ้ตัวพรกฉุกเฉินที่เอามาดำเนินคดีกับชาวบ้านอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายการเมืองหรือว่าชาวบ้านอื่นๆก็ตามเนี่ย มันไม่มีความเหมาะสมอีกแล้วประเทศเนี่ยเปิดมาจนตอนนี้ได้ข่าวว่ามีโอไมครอนใช่ไหมคะเข้ามาแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นเพราะว่าก็คือรัฐบาลเปิดเข้ามาแล้ว ชาวบ้านเนี่ยจริงๆพี่น้องจะนะเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่ช่วยเหลือรัฐบาลในการดูแลเยียวยาชุมชนในเรื่องโควิดอย่างมากนะคะลองกลับไปดูข่าวกันได้เพราะฉะนั้นเรื่องการใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยมันต้องยกเลิกไปได้แล้วค่ะ
อืม เอ่อเห็นหลังจากที่มีการปล่อยตัวมาแล้วก็มีผู้สื่อข่าวเข้าไปทำข่าวก็จะเห็นได้ว่ามีเอ่อพี่น้องชาวจะนะบางส่วนนั้นก็มีการเอ่อเขาต้องเรียกว่าสะเทือนใจแล้วก็กระทบต่อจิตใจเขาจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อคืนนี้ครับ แล้วนี่ก็มีการได้พูดคุยกับชาวบ้านบ้างหรือเปล่าครับ
ก็คือคือชาวบ้านก็รู้สึกสะเทือนใจค่ะเขาก็ไม่คิดว่ารัฐบาลจะทำกับเขาอย่างนี้แต่ถามว่าชาวบ้าน มีความเข้มแข็งที่จะต่อสู้ไหมเขามีแน่นอนค่ะ
อืมยังยืนยันว่ายังจะต่อสู้และผลักดันต่อไปใช่ไหม
ยังยืนยันที่จะสู้ ใช่ค่ะชาวบ้านยังยืนยันที่จะต่อสู้ต่อไปค่ะ
อันนี้ก็รอเดินทางกลับหรือว่ายังไงครับ
อันนี้ก็กลับเข้าไปที่พักค่ะส่วนเรื่องว่ากิจกรรมจะมีอะไรต่อไปนั้นอาจจะต้องขอให้ติดตามกันต่อไปนะคะ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบ
ค่ะให้กำลังใจกับชาวบ้านด้วยนะคะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณทนายสอมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็น สถานการณ์เบื้องต้นนะครับทางชาวบ้านเองก็รอที่จะเดินทางกลับเพื่อไปพักผ่อนนะครับก็จะสังเกตได้ว่ามีพี่น้องชาวจะนะที่ถูกควบคุมตัวเมื่อคืนนี้นะครับก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าตึก บี ของตึกไทย พี บี เอส นะครับ หลังจากที่มีการแวะพักนะครับแล้วก็พูดคุยเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็ เอ่อเรื่องของว่าจะดำเนินยังไงต่อเกี่ยวกับกิจกรรมในวันนี้นะครับเอ่อขออภัยครับในกิจกรรมเรื่องของการผลักดันเรื่องนิคมอุตสาหกรรมจะนะนะครับ พวกเขาก็ยืนยันว่าต่อให้ทางเจ้าหน้าที่หรือรัฐบาลนั้นมีการปล่อยตัวโดยมีเงื่อนไขเรื่องของการไม่กระทำความผิดหรือกลับไปชุมนุมอีกพวกเขาก็ยืนยันว่าพวกเขาจะยังคงผลักดัน เรื่องของข้อเรียกร้อง นิคมจะนะนะครับ เดี๋ยวต้องให้ทาง ชาวบ้านที่ถูกปล่อยตัวมานั้นพักผ่อนนะครับเนื่องจากว่า จากที่สัมภาษณ์คร่าวๆเขาก็บอกว่าพวกเขานั้นยังไม่ได้รับประทานอาหารหรือแม้แต่การนอนหลับเลยเนื่องจากว่ามีชั้นของการสอบสวนอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้ง ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็มีวัยรุ่นเด็กที่มารอรับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็มีการพูดคุยนะครับ ก็ทางด้านทนายสอเองก็บอกว่าเรื่องของ ชาวบ้านจะนะนะครับนิคมอุตสาหกรรมจะนะนั้นพวกเขามองว่า ทางภาครัฐนั้นต้องเร่งเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาและพูดคุยกับชาวบ้านอย่างจริงจังนะครับรวมทั้งขอให้ไม่มีการใช้เป็นเรื่องของการเมืองในการเล่น ตอนนี้ชาวบ้านก็ กำลังพักกันอยู่นะครับ พวกเขาก็บอกว่าขอให้ทุกคนนั้นร่วมส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้พวกเขานะครับต่อสู้ในที่ดินทำมาหากินของพวกเขานะครับ ขอบทางเน้นย้ำว่าการที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นเข้าสลายการชุมนุมเมื่อคืนนี้นะครับ บางส่วนนั้นก็ได้รับผลกระทบกระเทือน ทางด้านจิตใจนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาไม่คิดว่าทางรัฐนั้นจะใช้ กำลังของทางเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนในการเข้าสลายการชุมนุมนะครับ ถึงแม้ว่าเมื่อคืนนี้พวกเขาก็บอกเองว่าพวกเขารู้นะครับว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นจะเข้าสลายการชุมนุมแต่พวกเขาก็เลือกที่จะยืนหยัดต่อสู้นะครับแล้วก็ ไม่ลุกหนีไปไหนนะครับ เบื้องต้นนั้นผู้ที่ชาวบ้านจะนะที่เข้าร่วมกิจกรรมเมื่อคืนนี้ที่ถูกจับนะครับทั้งหมดสามสิบเจ็ดคนนะครับถูกดำเนินคดีพรกฉุกเฉินนะครับ โดยตำรวจนั้นก็มีการต่อรอง เรื่องของการตั้งเงื่อนไขไม่ให้กลับเข้ามาชุมนุมอีกในทำเนียบรัฐบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลอีกนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านจะนะก็เริ่มขึ้นรถตู้กันแล้วนะครับเพื่อเดินทางกลับนะครับ เนื่องจากว่าตั้งแต่การสอบสวนเมื่อคืนนี้ การลงบันทึกประจำวันนั้น ก็กินระยะเวลานานนะครับ พวกเขาบอกว่าพวกเขานั้นแทบไม่ได้นอนนะครับทั้งคืน ยังไงเราก็ต้องติดตามสถานการณ์การชุมนุม ของกลุ่ม จะนะรักถิ่นนะครับว่าหลังจากนี้จะมีการจัดกิจกรรมหรือว่า ข้อกดดันเพื่อทวงคืนสัญญายังไงนะครับเนื่องจากว่า สัญญาที่ทางรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่านั้น มีการตกลงไว้กับทาง ชาวบ้านจะนะนะครับก็ตั้งแต่เมื่อ สิบสี่ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปปีกว่าแล้วนะครับ เกือบเกือบหนึ่งปีนะครับที่มีการทำ เรื่องของสัญญากันไว้นะครับ ทางชาวบ้านก็มีการเข้ามา ทวงถามนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เองหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการเข้าสลายการชุมนุมนะครับ ในส่วนของเครือข่ายต่างๆเช่นเครือข่ายสลัมสี่ภาคนะครับ หรือแม้แต่เครือข่ายอื่นๆรวมทั้งด้านสื่อเองก็มีการ อย่างเดมอนั้นก็มีเอ่อมีการแถลงการประณามการกระทำของทางเจ้าหน้าที่นะครับเรื่องของการสลายการชุมนุมและการปิดกั้นสื่อนะครับ ซึ่งในเรื่องส่วนนี้ทางด้านคุณรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลเองก็บอกว่าจะมีการนำเรื่อง ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเข้าสู่กรรมาธิการกฎหมายนะครับต้องรอติดตามต่อไปนะครับ เอ่อในในส่วนของวันนี้นั้นทางผู้ที่ถูกควบคุมตัวตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเขาก็จะเดินทางกลับไปพักผ่อนนะครับแต่ว่าจะยังไม่ได้กลับจะนะนะครับ จะเป็นการกลับไปเพื่อปรึกษาพูดคุยกันว่าจะยังไงต่อนะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้เขาก็ยังไม่ได้พักนะครับ ก็มีการพูดไว้ว่าเดี๋ยวจะกลับไปเรื่องของการพักผ่อนก่อนนะครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นสถานการณ์คร่าวๆที่บริเวณตึก บี ของตึกไทย พี บี เอส นะครับหลังจากที่ทางชาวบ้านจะนะนั้นได้รับการปล่อยตัวที่บริเวณกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสโมสรตำรวจนะครับทางพวกเขาเองก็ได้มีการเข้ามารวมกันอยู่ที่บริเวณตึก บี ของตึกไทย พี บี เอส เพื่อพูดคุยแล้วก็หาแนวทางเรื่องของการต่อสู้ทั้งด้านทางด้านของคดีนะครับแล้วก็การเรียกร้องเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมจะนะนะครับต้องรอติดตามนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปทางด้านภาครัฐเองจะมีการเข้ามาพูดคุยหรือไม่ซึ่งพวกเขายืนยันว่าพวกเขานั้นพยายามจะหาทางออกและพูดคุยกับรัฐนะครับแต่ว่าหลังจากที่มีการสลายการชุมนุมเมื่อคืนนั้นพวกเขาเองก็ต้องมีการกลับไปพูดคุยและปรับเปลี่ยนแผนการกันใหม่นะครับต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรช่วงนี้ผมกิติทัศน์วิทยาดิขจรต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนผมกิติทัศน์วิทยาดิขจร The Reporter รายงานจากตึกไทย พี บี เอส ขอบคุณครับ